อร่อยอยู่ บางคนอาจจะน้ำลายแตก <laughs> อร่อยเหรอ
อร่อย
<laughs> โอดูทามา สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เนาะทุกคน มื้อนี้ก็คือลงครัวอีกแล้วเนาะทุกคน แล้วก็มื้อนี้คือวันหยุดเนาะ เป็นวันพักเนาะทุกคน วันอาทิตย์เนาะ ก็เลยว่าพักเวียกพักการบ่ได้ไปไสเลยมื้ออาทิตย์นี้เนาะ แล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ซักเครื่องซักของของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้คือสิมาตำนี่ อันนี้ให้ทุกคนได้ชมกันเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นเส้นเด้อ ต้มมาแล้วทุกคนหาก็ต้มเมื่อกี้ร้อนๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นฮอทดอกหรือว่าไส้กรอก เฮาเอิ้นไส้กรอกเนาะ นี่ประมาณนี้ทุกคน เฮาจะตำใส่เส้นอันนี้กินกันเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปไสก็เลยว่า โห ช่วงนี้คือฮ้อนมากเลยทุกคน <laughs> ฮ้อนฮ้อน ก็เลยว่าอยากกินแนวแบบเผ็ดๆ แล้วก็เย็นๆด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วมื้อนี้คือสิมาตำนี่ ตั้งใจว่าสิตำให้แม่เฒ่ากินเนาะ เพราะว่ามีคนจ่ม มี FC เนาะ ถามหาว่าแม่เฒ่าไปไส ช่วงนี้เพิ่นสบายดีบ่ อิหยังประมาณนี้นะ ก็เลยว่าสิตำอันนี้ เอาไปกินนำแม่เฒ่าเนาะ ให้แม่เฒ่ากินเป็นหมู่ข้อยเนาะ <laughs> มาเบิ่งกันเลย นี่อุปกรณ์ของเฮาในการตำมื้อนี้ก็คือ จะมีปลาแดกเด้อ ปลาแดกอันนี้คืออร่อย ปลาแดกบ่แม่นคำบ่สุภาพเด้อทุกคน เป็นคำที่คนลาวเอิ้นกันเนาะ เอิ้นว่าปลาแดก เป็นปลาร้าหั้นแหละ คนไทยเอิ้นปลาร้า แต่ว่าคนลาวเอิ้นปลาแดกเด้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นกะปิ กะปินะคะทุกคน กะปิกุ้งแท้ คน อันนี้คือ FC ไทยฝากมาให้เนาะ ตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนนี่แหละ เฮาก็กินน้อยเดียวแล้วก็ มันไผกินบ่ฮู้ อันนี้ข้อยยังบ่เคยกินเทื่อ <laughs> แต่ว่ามีคนกินแล้ว คนอยู่ในเฮือนนี่แหละ เพราะว่าซื้อกะปิมาไว้แล้วหั้นนะ ก็เลยว่าสิกินโตเก่าหมดก่อนแล้วจึงมาเปิดโตใหม่ซี้นะ ก็เลยว่ายังบ่ทันกินเนาะ ทุกคน แล้วก็ใส่เกลือ แป้งนัว น้ำตาล แล้วก็มักนาว บ่ฮู้ว่าสิเป็นกินบ่นี่ โดนแล้วเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตำส้ม ก็เลยว่ามักนาวก็บูดหมดแล้วทุกคน ตอนนี้คือเฮาสิตำผักเทียมก่อนเนาะทุกคน ตำผักเทียมก่อนเด้อ ส่วนผสมของเราก็จะมีผักเทียมบ่ใส่หลายเดี๋ยวย้านแม่เฒ่ากินบ่ได้ แต่บ่ฮู้ว่าแม่เฒ่ากินกะปิบ่ <laughs> ยังบ่ฮู้เทื่อใดทุกคน เพราะว่าคนอาข่าส่วนหลายเขาเจ้าบ่กินกะปิแล้วก็ปลาแดกอันนี้นะบ่มักกินคนเฒ่าคนแก่นะ คนสมัยก่อนบ่มักกิน <laughs> แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่นี่อะไรก็กินหมดนะคะทุกคน ใส่เกลือแป้งนัว แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วย ของหวานนี่แม่เฒ่ามากมากแล้วก็อันฮอกดอกอันนี้ก็แม่เฒ่ามากมาก แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย บ่ฮู้ว่าใส่นี่แซ่บบ่แต่ว่าสิลองกินเป็นครั้งแรกเลยเด้อขอบใจ FC ผู้ที่ฝากมาให้เด้อ อันนี้บ่แม่นกะปิเฮากินปกตินะทุกคนอันนี้เป็นกะปิกุ้ง ใส่มะเผ็ดเนาะจ้าทุกคน มะพริกมะเผ็ดแต่ว่าสิบ่ใส่หลายอย่างแม่เฒ่าบ่กิน <laughs> มักนาวจ้า หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็เอาปลาแดกลงไป ใส่ลายเดียวเค็ม จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะใส่มักเล่นหรือว่ามะเขือเทศอะมะเขือส้มเนาะ <laughs> มักเล่นภาษาอาข่าเอิ้นว่า สิบ่ละเมอเด้อทุกคน <laughs> มีหยัง <laughs> เว้าภาษาตัวเองแล้วเขินจะได้ว่า <laughs> ช่วงนี้คือข้อยเว้าภาษาอาข่าปนนำหั้นน่ะก็ญ้อนว่ามี FC หลายๆคนเนาะอยากให้สอนภาษาอาข่าลงคลิปแด่นะก็เลยว่าสิสอนอยู่นี่เลยแบบว่าเอิ้นแนวใดแนวใดหั้นน่ะเนาะ อันนี้สิแนะนำเป็นภาษาอาข่าหมดเลยเด้อฟังดีๆเด้อทุกคนอันนี้จะเอิ้นว่าถังชุ่งหนาชุ่งเนาะแล้วก็อันนี้จะเอิ้นว่าถังเจแล้วก็มักเล่นจะเอิ้นว่า สีเมอเลอเมอถ้าว่ามักไม้หรือว่ามักอีหยังก็แล้วแต่ต้องมีสีเด้อเพราะว่าเป็นหมากหั้นนะเอิ้นว่าหมากหั้นนะสีเมอเลอเมอ แล้วก็อันนี้จะเอิ้นว่าหอจูเด้อ แล้วก็อันนี้จะเอิ้นว่าไส้กรอกคือกันเนาะ แล้วก็อันนี้เอิ้นว่า มักแตงเอิ้นว่า ซีโฮเด้อทุกคนซีโฮนี่ ถ้าว่าเป็นมักไม้หรือว่าเป็นมักถ้าเป็นมักนะมันจะมีสี่สี่สี่เด้อทุกคนสี่ซีโฮมันเอิ้นว่ามักนะซีโฮเด้อ แล้วก็อันนี้ จะเป็นมะหลอด มะหลอดแต่ว่าอันนี้บ่มีสีเด้ออันนี้เอิ้นว่าปลาพุลเนอะปลาพุลเนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็เกลือจะเอิ้นว่าจาเด้อแล้วก็แป้งนัวก็เอิ้นว่าแป้งนัวคือกัน เพราะว่าสมัยก่อนบ่มีแป้งนัวแล้วก็เขาเจ้าจะเอิ้นตามคนลาวเอิ้นนะก็เลยว่าแป้งนัวคือกัน แล้วก็น้ำตาลก็น้ำตาลคือกัน เพราะว่าคนอาคาสมัยแต่กี้บ่เคยกินแป้งนัวน้ำตาลนะเขาก็เลยบ่ฮู้เอิ้นเนาะฮู้แต่เกลืออย่างเดียว <laughs> โอเคบ่ปล่อยหลายมามามา เฮามาซอยมักเล่นใส่เนาะทุกคน นี่ เอาไปเฮ็ดให้แม่เฒ่ากินบ่ว่าแม่เฒ่ากินบ่ปกติก็บ่เห็นเพิ่นกินเนาะแต่ว่ามื้อนี้คือข้อยอยากกินนะทุกคน ก็เลยว่าสิเฮ็ดแล้วก็สิพา ทุกคนไปเฮือนแม่เฒ่าแล้วก็ไปกินนำแม่เฒ่าเบิ่งว่าเราสิกินบ่นะ แซ่บบ่แซ่บให้แม่เฒ่ากินเบิ่ง <laughs> เครื่องประกอบ ของมันก็บ่หลายเนาะทุกคนเฮาก็หา ตามที่ มีอยู่เฮือนเราก็ตำนะ พอช่วงนี้คือช่วงร้อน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 29องศาเลยทุกคน ร้อนแฮง อยู่บ่ได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะตัดอันนี้ นี่เป็นตอนแบบนี้ก่อน ตัดเป็นตอนแบบนี้ แล้วก็จึง ตำเนาะ เส้นน่ะจะหลายหลายเครื่องปรุงของเราบ่หลายนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวถ้าว่าบ่แซ่บก็ใส่เกลือแป้งนัว อีกเนาะจึงให้มันแซ่บ ถ้ามีมะกอกแห้งแซ่บแซ่บแหละนี่นะแต่ว่าบ่มีมะกอกนะทุกคนช่วงนี้ เป็นฤดูที่บ่มีมะกอกเนาะ ทุกคนน่าจะสำนานในการซอยเกินเนาะเบิ่งไหมเป็นแผลเลยเฮ้ย เจ็บนิดๆเดี๋ยวเราสิล้างอ้ายบ่ต้องอันนั้น ทำมาเพื่อเละ เดี๋ยวสิโอ้โห สงสัยอยากกินแห้งแล้ว <laughs> ซอยมือตัวเองซะ <laughs> นี่แหละค่ะว่าอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนาะทุกคนเบิ่งไหมบ่ทันระวังเลย ซอยมือตัวเองแล้ว แสบๆนิดนึง บ่ได้บาดแฮง แต่ว่าซอยตัวเองหน่อยนึง <laughs> สำเร็จ ตามต่อทุกคนอยากกินแห้งแล้ว <laughs> เมื่อกี้นะซอยอันนี้นะทุกคน ซอยแบบนี้อยู่มีดอันนี้คมๆแล้วมันบาดจะได้หุ บ่กินตี น้องทราย มื้อนี้คือให้น้องทรายเป็นตากล้อง บ่เข้มข้น เพราะเครื่องปรุงของเราบ่เพียงพอ บ่มีอันเครื่องปรุงหลายนะ ชิมเบิ่ง อร่อยอยู่ ฝีมือตัวเองไม่ใช่ย่อยนะ <laughs> ยองตัวเองอีกแล้ว <laughs> ทุกคนแซ่บเด้อ พอดีบะเดเผ็ดไม่เท่านั้นจะกินได้ นี่ทุกคนตามเส้นของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรอมาเบิ่งกันเป็นตาแซ่บส่ำใด นี่ อร่อยเลยเด้อทุกคน แซ่บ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  เดี๋ยวสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศการกิน เส้นกับแม่เฒ่ากันเนาะทุกคนบ่ว่าแม่เฒ่าอยู่เฮือนบ่ ทุกคนเราจะจับแบบนี้ไปให้แม่เฒ่ากินกันเนาะ ตอนนี้คือเรายังไปเฮือนแม่เฒ่าทุกคน <laughs> นี่ทุกคนตามเส้นของเราเอามาถึงเฮือนแม่เฒ่าแล้ว นี่เอาหมออื้อนี่สิเนาะ อื้อเลย <laughs> เดี๋ยวเราสิกินกับแม่เฒ่าเลยเนาะทุกคนแม่เฒ่ายังสบายดีอยู่เด้อ อันนี้คือบอกผู้ที่ถามหาเนาะ <laughs> แต่ว่าตาแม่เฒ่าน้อยๆคือข่อยรู้สึกว่าตาข่อยนี่ได้ไผนี่ได้แม่เฒ่าเด้อมึงไหม
ไม่มาตั้ง
<laughs> ได้แม่เฒ่า โอเคตอนนี้คือเรามากินเส้นกันให้แม่เฒ่าชิมเบิ่ง
ยอดนะ
然后嘿，今年咱你摸呢，就说就这样。
嗯，
พี่แม่
那个
มาชิดูแนว <laughs> ทำว่าแซ่บได้ทุกคน
哦，那边，哦，那边别别，
แล้วพี่งาสีด้วยแต่ว่า
我是啦，我是。哦，那边不干的呀。
<laughs> แซ่บแต่ว่าไม่เท่าว่าเผ็ด คือไม่เท่าเจ็บอันซบอันนี้นะเพิ่นก็เรียกว่าเผ็ด เฮาพูดได้สุด มาเด้อทุกคนมากินน้ำกันมากินน้ำแม่เฒ่า
嗯，我这卖的到是。
<laughs> อ่ะจิจิเจ <laughs> ไอ้พี่ยังเหรอ
哦，这别。
ไม่เท่าว่ากินเผ็ดนะทุกคนกินแต่หน่วยหนึ่งสองหน่วยซื่อๆแต่ว่านี่คือข่อยใส่5หน่วย ปกติข่อยจะกินหลายกว่านี้อีกแต่ว่าย่านไม่เท่ากินบ่ได้ก็เลยใส่หน่อยเดียว แต่ว่าไม่เท่าว่าเผ็ดอีกนะงงคือกัน 那没挂了吗？
也这啊，
也请啊，那个，
是这啊，
是请啊，也请么啦？
吃啊嘞，吃啊！
คือแม่เฒ่าตอนนี้คือแม่เฒ่าอายุ75ปีแล้วทุกคนยังแข็งแรง
来给你打破饼啊！
啊，跳过菜会弄那么么个爱就蛮会。
อ๋องาหมอหมอหมออ๋อ
啊，有这。
จีมันน่าหมอคนนี้
你那么个面，那么会不管我菜会，
แม่เฒ่าบ่เจ็บบ่เป็นอีหยังทุกคน
菜我们可烫哎，或会你么个就蛮会那，有去伢么那有去。
เดี๋ยวเลย เดี๋ยว
俺老多个姑娘，
มาจ้ะ
อันนี้แม่
拉皮皮俺来拉皮，
มาจะยังไงเลยพี่
แล้วพิมพ์อ่ะ
买拉皮嘛到嘛皮你是怎么还买我家婆呢？
อันนี้คือสีบุเนี่ยจะมา
是不能怎么子他都当呢？
เห็นไหมเด้ ไม่เท่าผู้นั้นว่า <laughs> เราอยากกินแต่ว่าย่านเผ็ดหั่นนะทุกคนเลยว่าสิเอานี่ออกเลยให้เพิ่นล้างกิน
养去，也能讲去，
ไม่เท่าข้างบ้าน
好久就比较咯。
มึงเอาหมอซูคือแสเนี่ยเอาหมอเต้ไม่เอา
那个没别没啊。
ซู
对呢，
เฮ้
好久吃了就，
โอจูนี่จิกปุ๊มา
嗯，
อันนี้คือแบงค์ให้แม่เฒ่า
โอ้ทำไมมาจากยาตัว
อีกคนนึง
他们发自己家的，
เพิ่นบ่กินมาเผ็ดก็เลยว่าให้เพิ่นไปหลัง
那
นี่ทุกคนคือแม่เฒ่าว่าแซ่บแฮงแต่ว่า
你在地方咋拍？
ขาดอย่างเดียวคือ
不是么咋拍？好久哟，
คือจะแบบ
不好咋拍？是咋拍？是。
<laughs> มันเผ็ดหลายทุกคน
อาจิตดอกปะ
นี่คือตรงไหนอ่ะ
อาจิตทอจะไป
คือกะปิดอเสียน่ะเนาะ <laughs> กะปิจ้าบ่แม่น
那么咋拍好的？
ปกติอันตำมะฮุงหรือว่าตำมะหยังนี่ข่อยจะใส่มาอัน กะปิอีหยังเนาะ ไม่เท่าว่า
还说。
คิวบ่แซ่บนะแต่ว่ามื้อนี้คือ บ่ฮู้เลยว่านะว่าใส่บ่ใส่แซ่บ
สักร้าน มาเดี๋ยว
อู้ <laughs> คือเนี่ย
แม่พี่
อร่อยเหรอ
อร่อย
<laughs> แซ่บอร่อย
อร่อย
อร่อย
ใช่ไหม
<laughs> แม่ถาว่านี่กินแก้เผ็ดนะทุกคน เออจ้าไปเลยดู
有
有海那个有海有。
จื้อโดเป็นผักขมเด้อทุกคน ภาษาคาเอิ้นว่าจื้อโดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าภาษาลาวเอิ้นแนวใดนี่
那记得他在俺有哈子呢。
เป็นผักขมกินกับอันซ่า หรือว่าลับแซ่บเด้อทุกคนตัวนี้ อันนี้คือกินแก้เผ็ดแม่เฒ่าว่า เมื่อกี้กิน
อร่อย
<laughs> เมื่อกี้กินเผ็ดแห้งมาสั่นก็เลยว่าแก้โดยตัวนี้ คือหยังหมอ หาโยนี่เลย <laughs> โอ้แม่ แม่เฒ่า กินคมได้ดีสุด สมพ่อแล้วเพิ่นจึงแข็งแรง <laughs> นี่ทุกคน ตอนนี้คือกินกันหลายคน อันนี้จะเป็นหลาน
那就多把多用来多年年年年，
แล้วก็อันนี้จะเป็นเมียของลุง
再见。
我说啥没了，
嗯，
他。
หลายๆคนมากินกับแม่เฒ่า
再见。
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็เป็นการที่
你那个多啊，
มากินตามเส้นนะแม่เฒ่าเนาะแล้วก็เป็นการที่ให้โหเขาว่าแม่เฒ่ายังสบายดีอยู่เนาะ
你那个啊，朋友。
ยังแข็งแรงอยู่คือเก่าเนาะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคน คลิปนี้ก็สิลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย